พอแล้วเวน พอแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไอ้ แต่เห็นอย่างนี้แก้วเมย์ เต้นโยนท่าโชว์ก่อนเลยก่อนที่จะคลางน้องแพรวมายืนรอพี่ตรงนี้แป๊บนึงลูก ดูตัวอย่างเต้นโชว์โยนท่ามา ด้านหลังอาจจะไม่ได้ยินใช่ไหมฮะ พอเมื่อกี้ฉีกขากระแทกพื้นปุ๊บ มีเสียงออกมาปั๊บ อย่าทำขวดตกแล้วฮะอ๋อโอเค น้อง เมย์มาคลางลูกฟังนะคะ ดูตัวอย่างนะลูก
อุ๊ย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  อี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  โอ๊ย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 
โอเคนะฮะ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ผมไม่รู้จักพี่มาก่อนผมก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่ชื่ออะไร แต่เวลาผมมองหน้าพี่เห็นผมพี่แล้วผมรู้สึกสะดุดใจยังไงไม่รู้ครับ
ทำไมอะพี่
หัวพี่ฟูๆยังไงไม่รู้ น้องพร้อมไหมคะ เชิญครับ เดี๋ยวดนตรีไม่ต้องครางสดๆลูก เอาครางแบบที่เราเคยใช้ เชิญครับ ปกติร้องแบบไหนลูก ปกติร้องแบบไหน เชิญครับ
โอ้ย
แฟนยังอยู่ด้วยไหมทุกวันนี้ เอาจริง ๆ ที่เราเคยใช้เนี่ยเอ้ย โอ้ยแล้วก็ใส่ชื่อพี่ด้วยเอ้ยพี่บอลขา พี่บอล เชิญครับ
โอ้ยพี่บอลค่ะ
หนูมีปัญหาหลอดลมอะไรปะเนี่ยลูก เอ้ยให้มันเสียงน่ารักเอ้ยพี่บอลขาพี่บอลขาแล้วก็จิกหัวพี่ด้วย ลุย
โอ้ยพี่บอลค่ะ
จิกแรงๆลูก
โอ้ยพี่บอลค่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ
อ้าวไม่ไหวไปมา โอเคใช้ได้เดี๋ยวน้องเต้นกับนักร้องพี่สักนิดหนึ่งสิงโตนำโชคมา เดี๋ยวเต้นกับพี่สิงโตหน่อยลูก
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อง หวัดดีนนทบุรี สวัสดีครับ
แม่แก้มเปิ้นเปิ้น
เดี๋ยวเดินอยู่บนโอ้โห โอ้โห โอ้โห ตกใจมากเลยเนี่ยอยู่หลังเวทีฮะ โอ้ทำไมคนเยอะมากเลยฮะ แล้วไม่กลับบ้านไม่กลับช่องกันเลยครับผม
ตก เดี๋ยว มึงตกใจทำไมนี่วัด
เฮ้ยจริง
ไม่
ตกใจจริงๆพี่บอล
นี่มางานวัดไม่ใช่ไปเที่ยวหมอนวดมึงตกใจเพื่อ
มึงก็พูดจาในวัดในวา
จัดมา
มีหมอด้วยไหมครับที่นี่
แน่
หยอกหยอกหยอก music มา
เฮ้
แม่แก้มเปิ้นเปิ้น
และเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผ่คือมะงามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่า
เอาโดนอก
โดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงและองลงวงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานพันอยากจะมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมายกกันแล้ว
เอา
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้นั่นนอนรูปบอลแขนเป็นบอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจ I มันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงลาดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตกลงโทลงทงแล้วเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกาบอกเทงโมเทงโมเต้นโดดีดงลาดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตกลงโทลงทงแล้วเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกาบอกเทงโมเทงโม
รูปหล่ออย่างพี่อันนี้ตั้งแนบนานๆสไตล์บ้านๆ
เย้เป้
คนมีคความสุขส่งเสียงมาเว้ย
สเปฝรั่ง อายุ บ่แม่นสีดำเมียประจำประจำเจสกี
โอ้โหชื่นใจ วิมโซโล่
ยกห่วงยางก็พอมีเศร้า
โยกเลยครับผม
ถ้าถูกใจเอาอายยกให้ฟรีๆเรือดาโตเรือวินเซิร์ฟก็มีอายให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้อายนั้น
เยี่ยมไหม
ไอ้ยะ
ถึง
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละน้องรู้บ่ลอกแขนเป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจ I มันเรียกร้องห้องดังดังข้างในว่า
ชอบหมอนวดมันชอบหมอนวดมันเที่ยวหมอนวดมันชอบหมอนวดมันเที่ยว มันชอบ มันเที่ยว มันชอบ ตักชอบเที่ยวชอบเที่ยว มันชอบ มันเที่ยว
ใช่หมอนวด อะไรฮะ ใช่หมอนวดปะเนี่ย ไม่ใช่เหรอ
หมอนวดหน่อยที่มาถือลูกโป่งอีเวน ขอบคุณมากครับ
โอเค อ่ะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อพี่
ทำไม
หน้าตาอย่างพี่คือใช้ดอกกุหลาบกับผม
มึงจะเอาม้าจากเขาไงเวน
ถ้าเกิดไปยามาเออใช่ อะไรฮะ รับลูกโป่งด้วยอ่ะได้พี่ได้ฮะ หน้าตาพี่ไม่ให้ดอกไม้กับผมเลยนะมาโอเคโอเคโอเคโอ้น่ารักจริงๆซึ้งใจฮะซึ้งใจซึ้งใจ
น้อง อันนี้เขาพูดอยู่อย่าเพิ่งเต้นลูก
โอ้โห น่ารักน่ารัก
ชอบเต้นเหรอ น้องขึ้นมานี่น้องขึ้นมาหาพี่หน่อย น้องขึ้นมานี่น้องขึ้นมา น้องพี่ขอเชิญ พี่ขอเชิญ น้องขึ้นมาหาพี่ น้องขึ้นมานี่ขึ้นมา
มึงดูดีๆนะไอ้บอล ถ้าเกิดพาน้องคนนั้นขึ้นมาเนี่ย
ทำไม
ไอ้เฮียมันจะกัดคอกูปะเนี่ย ดูดีๆนะ ทุกคนฮะ ผมเองนะครับผมมั่นใจเลยนะว่าทุกคนนะฮะที่นี่ต้องรู้จักกับผมนะครับ
คุณคือใคร
ตั๊กท่าทรายครับผม
นี่ตักท่าทราย
และอีกหนึ่งชื่อนะฮะก็คือ ผอมเป็ดพะโล้ครับผม
เป็น คู่แข่งปะสวัสดีพี่โก้
หยอกครับพี่หยอกครับผม
สวัสดีพี่อ้วนด้วย สวัสดีผู้พัน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับหยอกเลยพี่
สวัสดีผู้พันผู้พันด้วย ผู้พันครับ
ไม่ใช่พี่ขึ้นมาตบผมเลยพี่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้พันผู้พันผู้พัน
สวัสดีครับผู้พัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวลงไป ให้เขาตบด้วยมึงอะทะลึ่งแล้วเดี๋ยวก่อน
ตบรางวัลเหรอ
ตบปาก
อ่ะไหน โอ้โห
เดินหน้ามาน้องแพรว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอมมี่ค่ะ
อะไรนะ
ชื่อเอมมี่ค่ะ
เอมมี่อ่ะ
เออ
ชื่ออะไรครับผม
ลี่ค่ะ
ฮะ
แพรรี่
แพรรี่ แม่ แพรรี่หุ่นยังก็แพรปลา
ปากมึงนี่จัดจ้านมากเลยนะ
น่ารักอะลูกสาว
โดนลุมโซมาไหมฮะทำไมผมถึงได้ยุ่งเหลือเกินเนี่ย
มันเป็นเทรน
เทนบ้าอะไร
เอาแมสออกหน่อยลูกเอาแมสออกเอาแมสออกให้แม่ดูสิคะลูกสาวเร็วๆลูก
โอเค เอ้ยใส่เก่าได้ไหมครับผม
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไม
สวยสวย
โอเค เอาแมสออก ชื่ออะไรชื่อเอาชื่อเล่นชื่ออะไร
แพร
น้องแพรแล้วชื่อจริง
แพรเหมือนกัน
ชื่อนายแพรเหรอ
บ้านะ ชื่ออะไรฮะชื่อจริง
ชื่อน้องแพร
เหรอ
เอางี้ดีกว่า
นึกว่าชื่อกัมปนาท
ผู้หญิงบ้านป้าชื่อกัมปนาท
หยอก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  โอเค
เอางี้หนู ขอดูลีลาท่าเต้นเซ็กซี่แต่ละคนเลย
อ่ะ
เริ่มจากน้องแพรวก่อนเลย
เชิญครับสาวสวย
ดนตรีมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 สุดยอดในวัดกูก็ทำได้ไอ้บอล กูคนจริง
กูให้เขาเต้นกูไม่ให้มึงเต้น
3 วันแล้วบอลเอ้ย
3 วันนี่คือทำงาน
เมียไม่ให้เอามา3 วันแล้ว ไอ้สัตว์สะกิดไม่ได้สะกิดเตะ
แล้วพูดเรื่องจริงด้วย
ไล่ออกจากห้องตลอดเลย
อันนี้บางท่านผมว่าทุกท่านอะ ดูแล้วก็ดูรายการพวกเราแล้วก็ติดตาม ถ้าใครรู้ลูกสาวคุณตั๊กบริบูรณ์ชื่อ น้องบิลีฟ ผมบอกเลยว่าน้องบิลีฟเป็นเด็กมีบุญมาเกิดนะ
ใช่
กี่ขวบแล้วน้องบิลีฟ
8 ขวบตอนเนี้ย
8 ขวบถ้าเป็นเด็กคนอื่น8 ขวบก็ป๊าป๊ามาม่ากินข้าวไปเที่ยว ลูกสาวก็8 ขวบ
ที่มาพูดทั้งหมดนะฮะเชื่อไหมฮะ เชื่อไหมครับว่าเป็นเรื่องจริงนะฮะ8 ขวบแล้วลูกของผมฮะยังอ้อแอเลยครับผม อยากดูน้องเขาเต้นนะ
หนู ขอแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เลย ลีลาแบบเซ็กซี่เอมี่จัดมาเพราะหนูแต่งตัวได้เฟี้ยวมาก เฟี้ยวเงาะ
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเลยแต่งตัวอย่างเงี้ย
นี่
ผู้หญิงคนนี้นะสวยแบบ
เนาะ
เพื่อนพี่หลุยปะเนี่ย
คนจีนชอบเนาะ เอางี้ดีกว่า ไอ้ตั๊ก
ว่ามาลูกพี่
มายืนเป็นเสา
โอเคมา
เดี๋ยวไปหนึ่งบ๊อบบี้ดีกว่าบ๊อบบี้ก่อนเลย
ครับ
บ๊อบบี้เป็นเสา น้องแพรรี่ รูปไร้ให้เต็มที่ เดี๋ยวหนูคู่กับพี่ หนูคู่กับพี่ แบ่งให้ลงตัว อันนี้ลงตัว
ลงตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ นี่ลงตัวเลยนะเพื่อน
ตามึงฝาดหรือเปล่าวะ
ไอเวรตาไม่ใช่มะขามเทศ
อย่าเอาฮาดิบอล พี่บ๊อบบี้ไม่ก็ได้ของดีๆไปมึงก็ได้ของดีไป
เอางี้เดี๋ยวเอางี้ตกลงน้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวก็แตกกันเรื่องผู้หญิงบ๊อบบี้มานี่
ครับ
มีวงแตกแล้วงานเนี้ย
ผมรู้สเปคคุณ
ก็ใช่ไง เสื้อดำด้วยอ่ะ
โอเคชอบเสื้อดำชอบโอเค
เสื้อดำ
จบ ชอบผมรู้สเปคคุณ
ได้
โอเคเอางี้เดี๋ยวก่อนนะ เอางี้เดี๋ยวจะได้ไม่ตีกัน อันนี้ของผมก็ได้อันนี้ของผมเดี๋ยวของผม
ครับ
อ่ะบ๊อบบี้
โอเคใช่เลย
เสื้อดำ
ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาด่ามึงดี
น้อง หุ่นน้องอย่างนี้ 3,000 ไปกับพี่ไหม
ของกูน้อง10,000 10,000ไปจากกูซะ ผมไปเต้นโชว์ เต้นโชว์พี่
เอางี้ เดี๋ยว น้องเอมมี่เต้นกับพี่บ๊อบแล้วเดี๋ยวหนูเต้นกับพี่ตั๊ก
ฮะ
คนนี้ไงเต้นกับคุณ
อ๋อเฮ้ยไม่ผมชอบของแปลก น้องอัศวินเดี๋ยวเต้นคู่กับพี่
ผู้หญิงบ้านป้าชื่ออัศวิน
คือเป็นนักรบไง นักรบไงอัศวิน
หนูรูปร้ายได้เต็มที่ดนตรีมาน้องแพรหลบนิดนึง ลุยลูก เต้นรูปร้ายแบบโคโยตี้
เดี๋ยว มึงต้องรอคิวก่อน คือเขาก็บอกว่าคู่นี้ก่อน อ่ะคู่นี้ก่อนเดี๋ยวพี่บอลเขาจะเป็นคนบอกว่าอ่ะคู่ที่สอง